สวัสดีจ้า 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 ผมก็จะเป็นปุ๊บปุ๊สุนบุญนิดหน่อยนะจ๊ะ โอ้ย ตำแตงใส่ถั่ว ตำถั่วใส่แตงจ้าทุกคน แค่สตอฉันหมด ก็เลยได้กินตำถั่วใส่แตง ตำแตงใส่ถั่ว ตำโคโลเคเลค่ะ จะไม่ละเอียดมาก ฉันมีชะอมต้นหนึ่ง พาไปตัดชะอม หน้าเริ่มหายแล้วค่ะ หน้าเริ่มหายแล้ว ขาวๆ ใสๆ เหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็หลงตัวเองสักนิดสักหน่อยนะคะ นี่จ้า ชะอมอีกชั้น วางกล้องไว้ไหนดีเอ่ย เราจะต้องทำการตัดยังไงเอ่ย นี่ชะอมต้นหน้าบ้านของฉันค่ะ เดี๋ยวนะทุกคน ขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ย เอาไว้อย่างนี้ พอดีถือกล้องมาด้วย ไม่มีที่วาง นี่จ้ะ มียอดเดียวแต่สวยมาก ชะอมต้นหน้าบ้านจ้ะเนี่ย ตรงนั้น ตรงนั้น คือไม่ต้องล้างนะคะ คือพอดีว่าฝนตกอยู่นะคะ <laughs> พอดีว่าฝนตกอยู่ก็เลยไม่ต้องล้างนะคะ ก็เก็บมา ว้าย sorry I'm so sorry I'm so sorry พอดีว่าฝนตกอยู่ไม่ต้องล้าง เก็บมากินได้เลย ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ ปลอดแมลง แล้วก็ฝนตกอยู่ เพราะฉะนั้นเราเก็บมาก็สามารถกินสดๆ ได้เลยนะคะ อร่อย หลังบ้านก็มี หลังบ้านต้นใหญ่นะคะ เขาเอา ต้นหน้าบ้านต้นเล็ก แต่หลังบ้านต้นใหญ่ค่ะ แซ่บ ลุงเขามาหาแม่ ฉันก็อยากได้พริกเหมือนกันนะ ไม่รู้ลุงเขาขายโลเท่าไหร่ หนาม เผ็ด แซ่บเว้ย แซ่บเว้ย จะไปดูพริก จะพาไปดูพริก ลุงเขาเอาพริกมาขาย อยากได้สักโล กินก็กิน ยังพาไปนู่นพาไปนี่อยู่ เอา นึกว่าเอาพริกมาขาย
พริกไม่ได้เอามา
อ๋อ
ฮะ อาจจะต้นสูงบ่
อันนี้ลุงค่ะ อันนี้แม่ค่ะ
<laughs>
อันนี้เด็กน้อยค่ะ นี่หลานค่ะ หลานค่ะ หลานค่ะ
เออ เป็นนะชาติเหนือดาวเหนือที่ผมแก้วยาฮอแต่ชาติที่ โอ้
ไอ้มองแต่ชาติ
ที่มองชาติที่
อ๋อ นึกว่าเอาพริกมาขาย จะซื้อสักโลหนึ่ง
เออ พริกขี้หนูกะ
พริกอะไรก็ได้ หนูเอาหมดแหละ
อ๋อ พริกใหญ่ก็ได้กะ
เออ
เออ เนี่ยนะ เก็บได้จะมาให้เนอะ
อย่าโลไปเจีย
พริกนี่ตังน่าจะหรอ พริกแดงนะ 40 บาท
พริกเขียวนี้
พริกเขียวนะ 30 บาทนะพ่อ
อ๋อ
ประมาณเนี่ย อิงราคาตลาดละฟ้า
แอะแอะ
แต่เจ๊น่ะราคาขึ้นอีก
มาถามซื้ออัน
ราคาลงเนี่ย
พริกลุงเขา
เออ เออ อันนั้นนะ
แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ